สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยนะคะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงนะคะ วันนี้นะคะปีใหม่ก็อยู่ที่นะคะสำนักงานใหญ่โป่งสลีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็มาเตรียมรถส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นรุ่นนะคะ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า S นะคะค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนะคะ ใส่แม็กซิ่งนะคะ เห็นไหมคะคันด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ บอกเลยนะคะ สวยงามมาก สวยงามมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกันนะคะ ไปค่ะ กับคันนี้นะคะ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า S นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ Bohemian Silver นะคะ เป็นภาษาเรียกของทาง อีซูซุ เองนะคะ หรือเรียกง่ายๆนะคะ ก็เรียกว่าสีบรอนซ์เงินนั่นแหละ <laughs> ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนะคะ ใส่แม็กซิ่งนะคะ หน้า เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า นะคะ ก็ทำการโหลดจัดทรงนะคะ ก็ หน้าโหลดสาม หลังสองนะคะ อืม ก็ถือว่า สวยงามนะคะ อืม ก็ออกสายซิ่งนิดนึงนะคะ กับถ้าไม่ชอบแบบเตี้ยขนาดนี้ก็โหลดจัดทรงนิดหน่อยก็ถือว่าสวยงามแล้วค่ะกับรุ่นนี้นะคะ ค่ะก่อนที่จะไปดูลายแม็กนะคะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านนะคะ มารับชมนะคะ ในส่วนของดีไซน์นะโฉมหน้ากันก่อนนะคะค่ะในส่วนของโฉมหน้าของ Isuzu D-Max Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า S รุ่นนี้นะคะ ค่ะไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟหน้านะคะ มัลติรีเฟลคเตอร์นะคะอืม ข้อดีของเขานะคะ แสงจะสว่างออกด้านข้างนะคะ ส่องสว่างได้ไกลนะคะ เพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ หรือบ้านเราบางครั้งก็เรียกว่าไฟตาเพชรนั่นเองนะคะ สังเกตนะคะก็จะเหมือนเป็นเพชรอยู่นะคะ ค่ะ แล้วก็ส่วนไฟนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะแยกออกจากโคมด้านบนนะคะ มาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ออกแบบเรียงเป็นแนวนอนรับกับเบ้าไฟตัดหมอกนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นเนาะ ตัว standard ในรุ่นสี่ประตูนะคะ ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่ก็จะมีช่องสำหรับให้ลูกค้าไปใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้นะคะ ใส่ไฟตัดหมอกก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะอืม ในส่วนของกระจังหน้ารุ่นนี้นะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ อ่า ออกแบบเป็นสองชั้นนะคะ สีเทานะคะ อืม พร้อมกับโลโก้ อีซูซุ ขนาดใหญ่นะคะ เป็นโลโก้ อีซูซุโครเมียมนะคะ อ่า ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นช่องระบายลมขนาดใหญ่นะคะ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ก็ถือว่าสวยงามภูมิฐานนะคะ กับ อ่า สี่ประตูนะคะ ราคาแค่ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน ได้สีบรอนซ์เงินนะคะ ได้แม็กนะคะ โหลดเตี้ยจัดทรงได้ขนาดนี้ ก็ถือว่าโอเคคุ้มค่าเป็นรถครอบครัวได้เลยนะคะ อ่า ถัดมาด้านข้างตรงนี้นะคะ กับลายแม็กของเราวันนี้นะคะ ไฮไลท์ของคันนี้เลยนะคะ อ่า คันนี้นะคะใส่แม็กนะคะ เป็นนะคะ แม็กห้าก้านนะคะ เค เอ็ม ห้า ห้าก้านนะคะ ใส่อะแดปเตอร์แปลงจากหกรูเป็นห้ารูนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จัดทรงโหลดอยู่ที่หน้าสามหลังสองนะคะ ยางด้านหน้าเป็น เก้าจุดห้า ด้านหลังเป็น สิบจุดห้า นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ลายแม็กใกล้ๆนะคะ อ่า ซูมนิดนึงนะคะ สำหรับลายนี้นะคะ เป็นแม็กห้าก้าน ใส่อะแดปเตอร์แปลงจากหกรูเป็นห้ารูนะคะ ใส่นะคะ คาลิเปอร์นะคะ น็อตล้อดุมล้อสีน้ำเงินนะคะ อันนี้คือลูกค้าเลือกเองนะคะ อ่า ในเรื่องของคาลิเปอร์น็อตล้อลูกค้าสามารถเลือกเองได้จะเอาสีแดงล้วน น้ำเงินล้วน เขียวล้วน เหลืองล้วน หรือว่าจะสลับสียังไงก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราซูมไปดูใกล้ๆนะคะ ในส่วนของซีรีส์ยางนะคะ ตรงนี้นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ โหลดจัดทรงหน้าสามหลังสองนะคะ ถือว่าสวยงามลงตัวมากๆเลยกับตัวนี้นะคะ ช่วงนี้กำลังฮิตมากเลยนะคะ กับแม็กห้าก้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในส่วนของด้านหลังเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างซ้ายขวานะคะ โลโก้แคปโฟนะคะ เป็นสติกเกอร์ กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ สังเกตว่าถ้าส่องกล้องเข้าไปใกล้ๆนะคะ จะเป็นลักษณะของเนี่ยค่ะ ลวดลายเพื่อช่วยในเรื่องของ หลักพลศาสตร์นะคะ ให้ลู่ลมนะคะ ช่วยในเรื่องของการ ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะคะ เส้นสายลวดลายต่างๆนะคะ ในส่วนของนะคะ ให้รับกับหลักพลศาสตร์เนาะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะ มือจับนะคะ ทั้งสี่ประตูเลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ เป็นดำด้านนะคะ อืม ถือว่าสวยงามมากๆเลยกับตัวนี้นะคะ ในส่วนของลายแม็กด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นนะคะ สิบจุดห้า นะคะ ในส่วนของยางเนาะ ซีรีส์ยางด้านหลังนะคะ จะอยู่ที่นะคะตรงนี้เนาะ สองห้าห้าทับห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด เช่นกันนะคะ ใส่อะแดปเตอร์แปลงจาก หก รูเป็น ห้า รู ก็จะทำให้ดูล้นๆนิดนึงนะคะ อ่า จ๋าชอบค่ะ แบบนี้จ๋าชอบ <laughs> ค่ะ ในส่วนของแชสซีของ อีซูซุ ของเรานะคะ ก็จะเป็นแชสซีขนาดใหญ่นะคะ รองรับการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ในเรื่องของแหนบนะคะ ก็จะเป็นเพลาเหนือแหนบนะคะ ก็จะมีทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ สาม แผ่นนะคะ ในส่วนของแหนบนะคะ ตัวนี้เราโหลดนะคะ ก็จะใส่พวกโช้คอะไรใหม่หมดเนาะค่ะ ในส่วนของช่วงล่างนะคะ ค่ะ ก็เข้ากันอยู่นะคะ กับแม็กลายนี้นะคะ กับรถสีบรอนซ์เงินของเรานะคะ ในส่วนของการดีไซน์นะคะ ในเรื่องของไฟท้ายด้านหลังนะคะ ก็ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นหลอด multi-reflector นะคะ แสงส่องสว่างได้ไกลนะคะ เพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ โลโก้ ดี ดี ไอ นะคะ กับรุ่นนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์อยู่เนาะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เกรด S นะคะ จะไม่มีกันชนท้ายนะคะ ก็ถ้าลูกค้าต้องการใส่ค้ำไทเทนะคะ ก็สามารถไปใส่ก็จะซิ่งไปอีกแนวหนึ่งเนาะค่ะ ในส่วนของกระบะท้ายนะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุด และดูมีมิตินะคะ มองดูไกลๆนะคะ จะเหมือนสปอยเลอร์หลังเลยนะคะ มือจับกระบะท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ออกดำด้านนะคะ โลโก้ Isuzu D-Max นะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะ กับรุ่นนี้นะคะ อ่ะ เหลือบไปเห็นในส่วนของล้อแม็กนะคะ ก็จะปิ่มๆนิดนึงนะคะ ก็คือจ๋าชอบ <laughs> อ่า ก็ถือว่าสวยงามลงตัวนะคะ กับรุ่นนี้นะคะ สีบรอนซ์เงินใส่แม็กนะคะ เค เอ็ม ห้า นะคะ หน้า เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ อืม ค่ะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านนะคะ ไปรับชมในส่วนของด้านในนะคะ นิดนึงนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ กุญแจนะคะ กุญแจจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ยังไม่ใช่กุญแจรีโมทนะคะ กับรุ่นนี้นะคะ เพราะเป็นรุ่น standard ของเรานะคะ เรามาดูนะคะ ในส่วนของด้านในเปิดประตูเข้ามานะคะ เปิดประตูเข้ามานะคะ ในส่วนของ แผงประตูนะคะ soft touch นะคะ ให้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้นนะคะ หุ้มด้วยผ้าพรีเมียมนะคะ พร้อมกับปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของแผงประตูนะคะ ก็ ถือว่าสวยงามลงตัวกันเลยทีเดียวนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็ใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรเลยทีเดียวนะคะ ส่วนด้านในนะคะก็ คอนโซลต่างๆนะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ พร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ สังเกตที่สัญลักษณ์ แอร์แบ็ก เนาะค่ะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าอยู่นะคะ เครื่องเล่นนะคะ เป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ ขนาด หนึ่ง ดินนะคะอืม ด้านล่างก็ใส่แผ่น ซี ดี นะคะ เสียบ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม ได้นะคะ ส่วนด้านล่างลงมานะคะ ก็เป็นแอร์ manual นะคะ ค่ะ สามจุดเนาะ ทิศทางลมแอร์ พัดลมแอร์ น้ำยาแอร์นะคะ ก็มีปุ่มเป็นสีตรงนี้เนาะ ด้านล่างนะคะก็ นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับการปิดถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ ปิดได้จากตรงไหนนะคะ ก็ ตรงนี้นะคะ เปิดนะคะ กดนะคะปุ๊บ จะอยู่ตรงนี้นะคะ ในส่วนของปุ่มปิดถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ อ่ะ ปิดไว้ก่อน สำหรับลูกค้าหลายๆท่านนะคะ สอบถามปีใหม่เข้ามาว่าสำหรับรุ่น Cab โฟร์ เอส นะคะ มีที่จุดบุหรี่ไหมนะคะ ปกติถ้าเป็นรุ่นเก่าๆก่อนหน้านี้ค่ะ ตรงนี้ก็คงจะเป็นที่จุดบุหรี่เนาะค่ะ แต่ในรุ่นปัจจุบันนะคะ เราไม่สนับสนุนให้คนขับรถสูบบุหรี่เนาะ เพราะค่อนข้างจะอันตรายนะคะ แต่เราก็จะเป็นช่องเอาไว้ให้แบบ สามารถเสียบกล้องหน้านะคะ ประมาณนั้นนะคะ อืม ก็ใส่ไฟนะคะ สิบสอง สิบสอง วัตต์ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยนะคะ เกียร์นะคะ กับรุ่นนี้นะคะ ก็เป็น หก สปีดนะคะ อ่า หก เกียร์เดินหน้านะคะ เจ็ด เกียร์ถอย แปด เกียร์ว่าง <laughs> ค่ะ อ่า เข้าเกียร์ถอยนะคะ ก็ นะคะ ดันสลักขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าตำแหน่งเดียวกับเกียร์หนึ่งนะคะ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ ปรับได้ถึง สี่ ระดับกันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะมีสลักอยู่ด้านล่างตรงนี้ อืม ก็จะ ลงนะคะ ขึ้นนะคะ เข้านะคะ ออกนะคะ เสร็จปุ๊บก็ดันสลักเข้าเหมือนเดิมนะคะ สลักอยู่ตรงนี้นะ อืม ตึ๊ก อืม สำหรับหน้าจอในส่วนของ Supervision เอ็ม ไอ ดี ตรงนี้นะคะ หน้าจอเป็นแบบไหน เสียบกุญแจนิดนึง อ่า หน้าจอจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ อืม ก็ถือว่าโอเคนะคะ อืม ปิด และตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนที่ปีใหม่ชอบมากๆค่ะ เป็นเรื่องของเบาะนะคะ เบาะของเรานะคะ ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ถ่ายใกล้ๆนะคะ ก็เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ รับกับสรีระของเรานะคะ สังเกตจากปีกข้างซ้ายขวานะคะ อืม ออกแบบมาใหม่นะคะ ใหญ่และโอบกระชับยิ่งขึ้นนะคะ เวลาเรานั่งปุ๊บนะคะ มันจะรับกับสรีระของเรานะคะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายนะคะ เวลาเราเดินทางไกลๆลดการเมื่อยล้าได้ด้วยนะคะ อืม ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ในส่วนของการออกแบบห้องโดยสารตอนหลังกันเพิ่มเติมนะคะ อืม ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็ นะคะ แผงประตูก็คล้ายๆกับด้านหน้าเลยนะคะ ก็ซอฟต์ทัชให้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้น ก็หุ้มด้วยผ้าพรีเมียมนะคะ พร้อมกับปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ อ่า ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ ก็ห้องโดยสารกว้างขวางนะคะ พื้นที่ตั้งแต่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้านะคะ ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของแอร์หลังนะคะ ยังไม่มีนะคะ ก็จะเป็นช่องให้สำหรับไว้ใส่นะคะ อ่า ของอเนกประสงค์เนาะค่ะ ก็สามารถปรับเบาะขึ้นลงได้นะคะ ดึงลงนะคะ หรือต้องการดึงขึ้นนะคะ ก็แยกแบบ หกสิบสี่สิบ นะคะ อืม ก็แยก หกสิบสี่สิบ นะคะ ปุ๊บ นะคะ อ่า ค่ะ ก็ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยกับห้องโดยสารของเรานะคะ กับ สี่ ประตูนะคะ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ เดี๋ยวปีใหม่นะคะ พาทุกท่านนะคะ ไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องเพิ่มเติมนะคะ ไปค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ พันเก้าร้อย นะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ ให้พลังแรงม้าสูงสุดที่รอบ สามพันหกร้อย รอบเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีระบบเบรกนะคะ เอ บี เอส อี บี ดี BA นะคะ นี่สีเซนเซอร์สี Channel นะคะ เป็น Channel ของระบบเบรก เอ บี เอส นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีมาในทุกรุ่นนะคะ กับ All New Isuzu นะคะ พลานุภาพพลิกโลกนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ของเรานั่นเองนะคะ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะ ของ Isuzu นะคะ อ่า เครื่องยนต์ พันเก้าร้อย นะคะ สังเกตนะคะ ในส่วนของการจัดวางนะคะ ตำแหน่งเครื่องยนต์นะคะ จะเยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงนะคะ อ่า ช่วยในเรื่องนะคะ ของการกระจายน้ำหนักของห้องเครื่องนะคะ และการยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมด้วยนะคะ อืม เป็นยังไงบ้างคะกับรุ่นนี้เลยนะคะ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า S นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ ให้เรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ โทรหาปีใหม่นะคะ ปีใหม่สู้ทุกคันปั้นทุกเคสแน่นอนนะคะ ปีใหม่มีบริการรับจองถึงบ้านนะคะ บริการรับจองออนไลน์นะคะ โอนเงินเข้าบัญชีบริษัทมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำสัญญาถึงหน้าบ้าน สัญญาอนุมัตินัดรับรถได้ทันทีนะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพ ติดเครดิต ติดแบ็คลิสต์นะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่สละเวลานะคะ รับชมคลิปของปีใหม่จนจบนะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็กดรอติดตามชมนะคะ คลิปต่อไปนะคะ ว่าปีใหม่จะนำเสนอรถรุ่นไหนต่อไปนะคะ ค่ะ และก็อย่าลืมนะคะ โทร inbox เข้ามาสอบถามพูดคุยกันเพิ่มเติมได้นะคะ ปีใหม่รอรับสายทุกท่านอยู่สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย